อ่ะโอเคครับ ทุกคนได้เวลาตัดสินได้เวลากาชาได้เวลาเกลือกันแล้วนะครับ ไถนักเรียนได้มาเกือบหมื่นเลยเหรอครับใช่ครับประมาณนั้นเลย <laughs> ก็อย่างที่เห็นครับผมมีตั๋วกาชานะครับผมนะที่เกมแจกมาให้อีกสองใบนะครับนะแล้วก็ยังมีตั๋วในส่วนของแกเรตบอสที่จะมาคืนนี้ด้วย ตั๋วแกเรตบอสก็น่าจะเข้ามาประมาณตอนสองทุ่มนะครับนะเดี๋ยวมาลุ้นตอนเย็นอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันเอาละทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ดูมาลีจ๋า <laughs> Let's shining เฮ้ยมันน่าจัง <laughs> โอ้ย แทงไฟแทงไฟไอดอลไอดอล มารีแทนมะพร้าวได้ไหมครับผมแทนได้ครับแทนได้นะครับนะแทนได้
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
มาไม่เป็นไรครับผมตู้แรกก็บูอาไค มาต่อกันนะครับ อาโลน่า วันนี้มันตู้ limited นะเว้ยและเพชรกูบดด้วยไม่ได้เตรียมตัวนะครับ โอ้
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
อ่ะตั๋วฟรีครับ
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ตั๋วฟรีไปหมดแล้วนะครับผมตั๋วฟรีไปหมดแล้วนี่กำลังคิดในใจว่าถ้าเกิดออกไม่ออกนี่กูต้องไปหาเพชรที่ไหนมาเพิ่มเติมอีกไหมเนี่ย ขอบใจส่งพลังเกลือให้นะครับมา บิตคอยน์มีครับผมนะแต่ไลฟ์ตอนเย็นต่ออีกทีหนึ่งนะสำหรับใครที่ต้องการเปิดเล่นะครับผมนะเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องลองใช้นี่ละ ตายเว้ยโอ้มุกนี้ยังใช้ได้อยู่ครับ มาแล้วนะครับนะ
最高のご奉仕をお約束し、
หนูมาลีเป็นลูกแมวเหมียว
ご主人様へのご挨拶といたします。
แม่ หมุนมุกหมุนหมุนหมุนยังใช้ได้อยู่ครับซากิมาแน่นอน
責任や対策が必要なら私に任せてくだ
ซากิมาเปล่าเนี่ย
ご主人様と一緒に楽しい自警団任務の延長ですね。ご主人様と一緒に楽しい一日を。
แล้วก็ แล้วก็ไอดอลครับโอเคกูรอดตายไปหนึ่งแล้วครับโอ้ย
アイドルはあまりやったことがありませんが、精一杯努めてまいりますね。
โอเคนะครับ
正義実現委員会、羽川初音先生の指示をお待ちしております。
มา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 ต่อครับต่อซากุระโกะนะครับนะได้บาลีมาแล้วครับผมต่อไปก็ลุ้นตู้ซากุระโกะนะครับนะ ออกไวออกไวออกไวแล้วดีแล้วสงสารผมบ้าง พร้อมไหมครับ ลุยอีกครับ เจ้าของช่องจริงหรือเปล่าครับเขาเรียกว่าแบ่งปันจากเมื่อวานโว้ย เมื่อวานเกลือแล้ววันนี้ก็เบาๆกันหน่อยนะครับนะออกมา ไม่ออกไม่ออก
えーっと、それで、今から何をすればいいの？
ตาแบวได้ไวไปให้ได้ไวเลยครับเพชรผมมีไม่พอการันตีนะครับตอนนี้เหลือแค่สิบตู้เท่านั้นนะครับนะสิบตู้รู้เรื่องไม่ได้คือชิปเลยแน่นอนนะครับ ชิบหายนะอโลด้าเข้าโหมดล่างทองหรือเปล่าครับ อย่าเลยอโลด้า
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
เดี๋ยวเราจะเอาดูบาลีไปลองเล่นด้วยนะครับ <laughs> เมื่อวานเกลือวันนี้อย่าเกลือเลยนะอโลด้าใจเย็น <laughs> โอ้อโลด้าครับ อย่าสิเจ้ ไม่แตกลุงด้วยครับ อืมโอ้โหก้าวฝาหนึ่งทองเชี่ยลางไม่ดีแล้ว
試練が怖いと苦難に負けそうな時、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
เหลืออีกแปดสิบโลนะครับที่เราเปิดไหว โอ้โห <laughs> แย่แล้ว โอ้มาแล้วครับงานเข้าแล้วกูลางไม่ดีแล้วครับทำไงดี
すべての出会いは必然。これからどうぞよろしくお願いします、先生。
ติ้งอ้าแย่แล้ว เราแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับผมขอเปลี่ยนเป็นเรือขอเปลี่ยนเป็นฟูการนิดนึงครับอาจจะใช้ได้นะครับนะ
小さい玉って舐めないで。
ทำใจด่วนเลย
将来性はものすごいんだから。
เดี๋ยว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 ขอเปลี่ยนเป็นฟูกาแป๊บนึงนะครับผมนะเผื่ออาจจะเพิ่มความขลังให้กับปาร์ตี้เรานะครับนะ มาฟูกานะครับ เดี๋ยวทางนี้ทางนี้ มา แก้เข็มหน่อยครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ แก้เข็มหน่อย แต่ตอนนี้ยังไม่เข็มยังเข็มอยู่เลยอะ โอ้แย่แล้ว <laughs> อื
自警団任務の延長ですね。
มมารีออกไวครับผมแต่โซลาโกะไม่มาสักที
トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
ซากุระโกะไม่มาทีครับแป๊บหนึ่งนะครับผมแมวกดคีย์บอร์ด <laughs> แมวแม่งสน ไอ้เหมียวมาช่วยช่วยกันก่อน มาแล้วโอเคครับ ได้เวลาลุ้นแล้วนะครับ สองใบครับสองใบนะครับใบที่ห้ากับใบที่แปด
ミレニアムエアエース学院所属
<laughs> ลุ้นเต็มที่เลยล่ะตอนนี้
音瀬小玉先生のこ
ไอ้หน้ากดรอครับผมมันกดคีย์บอร์ดนะสิหน้าจอมันถึงเป็นอย่างนั้นไง
ついに登場。私が来ても説明や解説が必要ない。
แล้วก็ ใบที่หนึ่ง
ご主人様の何
<laughs> บันดี้เกิล
あかねです。
อากาเด
うん。
เอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งมาสิลูก
すべての出会いは必然。これ本の中の物語のように。
แล้วก็อีกใบหนึ่ง อ่ะโอ้โหขอบคุณครับ คันนะ โอ้โห
バルキューレ警察学校
ขาว
公安局局長尾形カン
ก่อนหน้านี้กระต่ายขาวคราวนี้หมาขาว
任務の決定書、このような姿でご挨拶申し上げるブ。
อื
ゲヘナ学園
มบึกบึกคือลือคือลือ
給食部のジュリと言います。お腹が空いたら
ขาวคู่เลย
いつでも私に言ってくださいね。
หลุดแต่สวยยังมันก็ดีอะแต่ไม่ใช่ตอนนี้เหลืออีกแค่สี่สิบโลเท่านั้นนะครับ สีขาวสีดำโชว์นะตาแมวครับ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
ไอ้ยาจะล่อไหมเนี่ยอโลน่าเล่นกูแล้วครับ เอ้ย โอ้ไม่มีลุกด้วย <laughs>
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
โอ้ยโอ้ยเหลืออีกแค่ยี่สิบโลสุดท้ายแล้ว <laughs> เพชรมีไม่พอไงยี่สิบโลสุดท้ายแล้วครับแล้วเราคงต้องไปขูดเพิ่มอีกแล้วนะครับนะ ไอ้อโลน่าเจ๊จะหมดแล้ว อืมโอ้ยแย่แล้ว
説明や解説が必要なら私に任せてください。
ยี่สิบโลสุดท้ายตอนนี้เหลือสิบโลสุดท้ายแล้วและก็ โอ้โห ไปหาเพชรจากไหนมาด่วนเลย โอ้ยแย่แล้ว โอ้โหเก้าฟ้าหนึ่งทองด้วยครับอืม
試練が怖いとき、苦難に負けそうなとき、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
โอ้ย ตั๋วตั๋วไม่มีด้วยตั๋วทีละใบไม่เหลือ <laughs> เอาละครับมา มีเนะนะครับผมนะโอ้โหมาเริ่มแล้วนะครับไปลุยกันเลยครับสำหรับตู้กาชาของเรานะครับ ซากุระโกะนะครับ <laughs> อโลนาอโลนา เออ ก็ต้องวาดซากุระใช่ไหมโอ้โหขอบคุณครับแหม
試練が怖いとき、
คุณเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับนะมีทำนายล่วงหน้าด้วย
苦難に私が一緒に立ち向かってあげましょう。
<laughs> คุณเหมือนลูกเหมือนหลานแปะไว้ก่อนเลยเหรอ BlueArchive ครับชื่อเกมครับชื่อเกม Blue archive นะครับ อืม เบล โอ้ โหย
うちの言葉の方がより
อืมสองรอบแล้วนะ
はじめまして。
โอ้สองรอบแล้วครับอืม เอาละมาแล้วครับ เอาละเอาละ มาแล้วครับมาแล้วครับ <laughs> ใบที่แปดนะครับนะ
試練が怖いとき、奥空あやねです。
説明や解説が必要なら、説明や解説が必要なら
<laughs> โคโทริสองตาติด
私に任せてください。自警団任務の延長ですね。えへへ、お待ち。ゲヘナ学園
แล้วก็
給
มาเป็นไอดอล อะเลมิเทอร์โอ้ขอบคุณครับ
レッドウィンター連邦学園の保安委員長として真の勇姿を見せてやろう。
อือ
本の中の物語のように
มาริน่าครับ
私たちの物語が始まります。
สวยออกข้าง <laughs> ก็เดินเดินได้ครับดีเจนุ้ยเวอร์ชั่นตูมกว่าเดิม ไอดอลไชน่าทาวครับไอดอลไชน่าทาว อ่าซากุระ ไม่รอดแน่ตาแบว
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ยี่สิบโลสุดท้ายครับจะมุ่งสู่การันตีแล้ว สองร้อยแน่นอนต่อให้ได้ตอนนี้ก็การันตีอยู่ดีครับหลักๆเลยนะครับนะ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
ชิบหายแป๊บหนึ่งนะอีกสี่ร้อยครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอีกสี่ร้อยหาจากไหนเนี่ย อีกสี่ร้อยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมนะมีอยู่แปดร้อยนะครับ อีกสี่ร้อยกูหาจากไหนวะเนี่ย หมดตูด <laughs> หมดตูดแล้วครับ เอาละเกี้ยง <laughs> พันสองร้อยโล ออกก่อน <laughs> ออกมาโอ้ย ไม่ออกอะไรเลยครับโอ้ยอร่อยไม่ไหวไม่ไหว
これからすっごく面白い物語が始まるよ。
ซุปเจแปนนี่เกลือมากเลย อ่ะก็ประมาณนั้นนะครับเกี้ยง ใช้แต้มครับแลกออกมานะครับนะเป็นซากุระโกะนะครับนะเบ็ดเสร็จก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ limited รอบนี้นะครับกลับบ้านตีพุงเสร็จแล้ว
驚きましたか？
ไม่มีลุงมีลุงมาแต่ไม่เออมีลุงมาลุงดึงนะครับผมนะได้บาริดะมาก็ไม่ได้แย่นะ
いかがでしょう。これまでの私とは違うのですよ。